สี่เดือนชกได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว ร่างกายใช้ได้
ใช้ได้เลยล่ะ หมดไหมนี่หมดไหม
ไม่หมดครับ
ไม่หมดนะ
แต่เรือ
ฮะ
เรือ
เรือเวทีไปสี่เดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนไปนี่โอ้โหวันนี้หมดยกสุดท้ายมั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจทุกยก
มั่นใจทุกยก นี่ถ้าเกิดให้เดินได้เดินได้ไหม
เดินได้
ให้เดินได้แต่ถอย
แต่ทุกต่อเลย
สไตล์สไตล์
สไตล์เขาเป็นอย่างนี้
ไปไปสไตล์สไตล์ เออดีแล้ว โอ้ร่างกาย
สวัสดีครับฉัตรพลอย วันนี้เป็นไงเห็นหน้าไม่พอใจเลย
มั่นใจว่าชนะทุกยก
มั่นใจยังไงครับเล่าให้ฟัง
เตะสิบทีไปดูเทปไปเลยเข้าถึงทีถึงห้าทีหรือเปล่า ไปดูเทปได้เลย
วันนี้คืออาวุธเราได้เลย
ยกสี่เหมาเลยครับ
เหมาทุกยกครับ
ยกสี่ยกเลย
ยกสี่ที่ฉายยกยกห้าไม่รู้ได้เลยล้มสองที
คิดว่ายกสุดท้ายต้องเป็นมวยหมัดนะแม้จังหวะที่เราโดน
วันหลังเดี๋ยวผมเดินให้เตะแบบนี้ถ้าเกิดชูตรงข้ามแล้วผมเผาเวที พูดจริง
ไปถึงยี่สิบหกสิบห้า
ต้องการมวยเดินแล้วเดินเลยมวยเดินไม่เตะผมเตะสิบทีเลยลองไปดูเทปเลยเข้ากี่ที ตัดสินอย่างนี้มวยห้ายกก็อยู่อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้พูดถึงฟอร์มหน่อยพอใจผลงานไหม
ผมหยุดไปนานแล้วก็พอใจครับต่อยได้ขนาดนี้หยุดไปห้าสี่ห้าเดือน
โอ้ต่อยตัวนี้ใช้ได้เลยนะ
ไม่ได้
ยกสี่เตะทั้งยกเลย
เตะทั้งยกเลยครับ ดึงดึงเตะดึงเตะไม่รู้กี่รอบ
ล้มสามล้มด้วยนะ
แต่ผมย้ายแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่ตอนไม่อยู่กับพลังใหม่แล้ว
ทำไมครับ
ก็หลายแต่ว่า นานๆต่อยทีด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างครับ ก็คงไม่ได้ต่อยที่นี่แล้ว
แล้ววันนี้ใช้สีเสื้ออะไรครับ
พอกินครับ
พอหอมกลิ่น
ครับ
โอ้โหก็ประเดิมได้เสมอ
มั่นใจเลยยกเขายกเลยต้องชนะ
ผลออกมาเสมอก็น่าเสียดายเนาะ อาชีพเท่าไหร่ครับ
โอ้สองสามแสนครับ
สองสามแสนเลยวันนี้เปิดมาเป็นรองด้วยนะ
เป็นรองเนี่ยครับ
พูดถึงน้ำหนักหน่อยน้ำหนักเก่งๆตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบก็ได้
ร้อยยี่สิบเนาะ
ยี่สิบยี่สิบสอง
พูดถึงพี่ที่ในวันนี้น้องมาเป็นไง
น้องก็ก็ดีครับน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีครับแต่กรรมการอะไรสภาพแวดล้อมไม่ไหว
เจอกันสองครั้งที่สองเลยนะ
ครับผม
ครั้งแรกกับครั้งนี้อันไหนมันง่ายกว่ากัน
ผมว่าครั้งนี้ชนะเยอะครั้งที่แล้วอีก
ใช่ใช่
ครั้งที่แล้วผมนี่โอ้โหครั้งที่ครั้งนี้ชนะเยอะกว่าครั้งที่แล้วเยอะ
ครั้งที่แล้วมันเบียดเบียดเนาะ
เบียดเบียดวันนี้หมดสี่ยกยี่สิบหนึ่งกับสิบห้าหนึ่ง
ใช่ เอาเลยมาเสมอผมก็
วันนี้
มีเฟซกรรมการเลยผมขอ
เอาวันนี้ทำได้แค่ เสมออยากขอบคุณหรือขอโทษใครบ้างครับ
อยากเจอกรรมการครับสามหนึ่งเข้าทีละคน ผมผมไม่ต่อยกองทัพบกแล้วไม่ต่อยครับไม่ต่อยที่นี่แล้ว
วันหลังมาวันวันหลังอ่ะเวลามาต่อยมวยขี่มอเตอร์ไซค์มา ขยะ
เดี๋ยวผมเดินให้เตะในรอบหน้าแล้วก็ตัดสินแบบเนี้ยถ้าเกิดชูผมแพ้ผมเผาเลยเวทีอ่ะ ผมพูดจริงผมไม่ต่อยก็ได้มวยแต่ผมขอกรรมการอ่ะสามหนึ่งกับผมเนี่ย จริงผมโคตรเดือดเลยไอ้เหี้ยแม่งเราคุยหมด